สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยนะคะ คลิปนี้ก็มาพบพ้อกันในสูตรหวยรัฐบาลลาวเนาะค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะเสนอสูตรของพ่อทองดีนะคะ งวดนี้จะเป็นงวดแรกที่ทั้งช่องจะเสนอของพ่อทองดีนะคะบ่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลไทยหรือว่าหวยรัฐบาลลาวเนาะค่ะสำหรับหวยรัฐบาลไทยที่ปล่อยออกไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีเรื่องดราม่าขึ้นมาเนาะค่ะมีบางคนก็บ่พอใจเนาะค่ะที่ทั้งช่องได้เสนอนะคะ ขอเน้นย้ำเด้อค่ะว่างวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ ที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะบ่แม่นว่าเฮาจะมาหลอกลวงผู้ใดเด้อค่ะ เป็นงวดแรกค่ะ ตัวเลขทุกโตนะคะ ที่ทั้งช่องได้นำเสนอ ต้องผ่านการคัดกรองก่อนนะคะ ว่าสมควรจะลงบ่นะคะท่านผู้ชมเฮาจึงปล่อยนะคะ เกือบทุกอาจารย์ค่ะ ที่ปล่อยรอบแรกนะคะ ก็จะมีเรื่องดราม่าแบบนี้นะคะเฮาบ่ได้แม่นว่ามาหลอกลวงผู้ใดเด้อค่ะท่านผู้ชม ขอเน้นย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ คืออาจารย์หรือว่าพอเพิ่นบอกมาจังใดเฮาก็เสนอไปจังซั่นเนาะค่ะ อันนั้นจะแม่นหรือบ่แม่นก็อีกแนวหนึ่งนะคะ เพราะว่าทั้งช่องเฮาบ่ได้คิดจะหลอกลวงผู้ใดนะคะเฮาเฮ็ดช่องแนวทางขึ้นมา เพื่อจะมีแนวทางดีๆ ให้แฟนช่องเฮาได้พิจารณาเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นหวยต่างประเทศหรือหวยรัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชมบ่ได้เสียเงินเสียทองเขามาเบิงนะคะ อันนี้เสนอให้เบิงฟรีๆนะคะ ขอเน้นย้ำว่าฟรีๆนะคะ แต่ว่าผู้ใดมีน้ำใจอยากแบ่งปันให้อาจารย์ท่านใดเฮากะบ่ขัดข้องเนาะค่ะเฮาตั้งใจเฮ็ดแนวทางดีๆขึ้นมา ให้แฟนช่องมีแนวทางได้พิจารณาอีหลีนะคะ ถ้าผู้ใดจะเข้ามาป่วนนะคะ อันนั้นบ่ต้อนรับเด้อค่ะเด้อบ่ต้องเข้ามาป่วนเนาะคะทั้งช่องเฮาตั้งใจเสนอแนวทางให้คนที่อยากได้แนวทางอีหลีนะคะ แนวทางก็คือแนวทางเนาะคะท่านผู้ชม ให้พิจารณากันเอาเนาะคะงวดนี้เป็นงวดแรกของพ่อทองดีเนาะคะเพิ่นว่ามาจังใดเฮากะบอกไปจังสั่นเนาะค่ะกะถ้าเบิ่งกันไปเนาะค่ะว่าจะเข้าหรือบ่เข้าเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ทั้งช่องเฮาจะเสนอหวยรัฐบาลลาวของพ่อทองดีนะคะ ในงวดวันพุธที่ 27 กันยายน 2566 นะคะก็ให้ FC แฟนช่องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเด้อค่ะเด้อว่าสมควรจะลงทุนบ่นะคะ หรือว่าบ่สมควรนะคะก็พิจารณากันเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมทางช่องเฮาบ่ได้มีส่วนใดส่วนเสียอีหยังนะคะ ตั้งใจเฮ็ดแนวทางดีๆขึ้นมา เพื่อแฟนช่องทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะพ่อทองดีเสนอ หวยรัฐบาล ลาวเนาะค่ะเน้นๆเลยนะคะพอเฮาก็จัดให้เน้นบน ล่างเนาะค่ะท่านผู้ชม จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดก็เชิญไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันจากปากของพ่อเฮาได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เออฮัลโหลแม่นแพรพารวยบ่
แม่นค่ะ
โอ้
เป็นไดน้อค่ะ
พอว่า พอว่าจากว่าแป้งปันแนวทางแล้วก็ว่าบ่คือ บัดเฮ็ดซื้ออยู่บ้านมันคือถืออยู่ซั่นนี่คือถือดีแท้ซั่นนี่
โอ้ยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพ่อแม่แต่ทางใดน้อค่ะ
ว่าปีปทุมแม่ล่ะ
โอ้วาปีปทุมค่ะ ค่ะเป็นจังไดน้อค่ะพ่อซื้อหยังพ่อ
ไอ้พอซื้อท่องดีเด้อ
อ๋อพ่อทองดีวาปีปทุมเนาะพ่อเนาะ เป็นไดพ่อเป็นสูตรคำนวณบ่พ่อหรือจังใด
สูตรคำนวณแม่ล่ะเคยเล่นหวยลาวบ่
อันช่องหนูลงหวยลาวนำเด้อพ่อ ถ้าแม่น
เต้โอ้ย พอบ่ฮู้ว่างั้นพอเฮ็ดไว้งวดแรก
ค่ะ
พอให้48อยู่ดิถืออยู่ดิว่างั้น
บ่เต็มเต็มเล่นบ่พ่อออกเมื่อคืนนี่แม่48พ่อ
48น่ะนะ
ค่ะมื้อนี้ไอ้ปกติแล้วช่องหนูจะลงหวยลาวนำอาทิตย์ละ3มื้อนะพ่อจันทร์พุธศุกร์มันบ่หนูจะลง
พอเฮ็ดวันจันทร์พอเฮ็ดวันจันทร์ว่างั้น
ค่ะ หวยเป็นตาปวดแท้ล่ะ
พอก็เฮ็ดไว้แล้วเด้อลาบัดนี้
หวยลาวบ่พ่อ อัน
หวยลาวจับคู่ไว้แล้ว
ของ อันนี้ของวันพุธแม่นบ่พ่อ
ของวันพุธวันที่27น่ะ
เอาทำเลยก็ได้พ่อลองออกเบิ่งเนี่ยหามีโชคมีชัยนำเนาะ วันพุธค่ะลาวค่ะ
หวยลาว วิ่ง วิ่ง8กับ9
วิ่ง8กับ9อันนี้เน้นลาวเลยอย่างเดียวแม่นบ่พ่อ
เล่าเลย
ค่ะ
มันสิมีเลขทางรักมันสิมี8กับ9บัดนี้กะ
ค่ะ
มี3มี5มี2มี0บัดนี้ เลขที่จับใส่กัน
3 5 2แล้วก็0อันนี้คือเลขติดเนาะพ่อ
เลขผีปัญหาจับคู่บัดนี้
ค่ะ
82 83 85
82 83แล้วก็85ค่ะ
92 93 95
92 93แล้วก็95ค่ะพ่อ
อันนี้ก็03 05 02
03 05แล้วก็02ค่ะ
เน้น82 92
ของพ่อเฮาเน้นไปที่82กับ92เนาะค่ะ
บัดนี้ก็83 93มาละ3ที่หาง
83แล้วก็93เหรอครับพ่อ พ่อเฮาเน้นให้4ชุดเนาะค่ะ
บนล่างเด้อ
เน้นอันนี้เน้นบนล่างเลยนะพ่อเนาะ บลค่ะ
บนล่าง
ของพ่อเฮา
บ่กลับเลย
ค่ะคือว่าตัวเน้นเลยนะพ่อเนาะ
เออตัวเน้นเลยบางอาจจะให้แปลกับเขาที่เฮ็ด
ค่ะ
เบิ่งอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยขอบบุญขอบคุณพ่อหลายๆค่ะมี3ตัวบ่พ่อ ได้จับ3ตัวใส่บ่
พอบ่จับเลยตัวเฮ็ดซะสองตัว
อ๋อค่ะ2ตัวก็ให้มันเข้าให้มันแม่นเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ
เอ้ย
งวดนี้เป็นงวดแรกกะที่ออกกับช่องแพรพารวยเฮากะขอให้
อะไร
FC แฟนช่องเฮาได้โชคได้มานำพ่อเด้อพ่อเด้อขอขอบบุญขอบคุณพ่อหลายๆจ้าที่แบ่งปันแนวทางพ่อ งวด
ครับ
หวยรัฐบาลไทยกะเป็นงวดแรกคือกันเนาะพ่อก็ขอให้ได้โชคได้ชัยพ่ออันพ่อเป็นคนแบ่งปันแนวทางก็ให้ได้โชคได้มานำกันเด้อพ่อเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
เออ ครับ
ค่ะท่านผู้ชม ก็จะมาสรุปตัวเลขของพ่อทองดีเนาะค่ะ ของหวยรัฐบาลลาววันพุธที่27กันยายน2566งวดนี้เป็นงวดแรกของพ่อเฮาเนาะค่ะที่ได้ออกกับช่องแพรพารวยกับ FC แฟนช่องเฮาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อ งวดนี้พ่อเฮาจัดให้เลขวิ่งเลขแล่นมี8กับ9เลขติดนะคะมี3มี5มี2มี0นะคะ พ่อเฮาจับคู่ให้9ชุด9หาง มี82 83 85 92 93 95 03 05 02พอเฮาเน้นให้4ชุด4หางคือ82แล้วก็83 92แล้วก็93เน้นๆนะคะ4ชุด4หางนะคะ เน้นบนล่างเลยนะคะเล่นได้ทั้งบนทั้งล่าง ทั้งเบิดทั้งมวลก็ให้พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อว่าสมควรจะลงทุนบ่เนาะค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จัดนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทาง ตัวเลขทุกตัวมีเขาใดหลุดใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะสุดท้ายทั้งจังก็ขออวยพรใน FC แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ